ขอบคุณครับผมอยากอัดด้วยจังเลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม น่ารักมากเลย
เริ่มได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผมได้ยินไหมครับ
อ่ะพร้อมพร้อมไหมพร้อมเราบอกเนาะจะได้เริ่ม
แอปค่ะ
ไม่ละ
ไป
พี่มิวค่ะวันนี้ค่ะวันตรงกับวันเกิดพอดีเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ครับผม ก็น่ารักมากๆเลยครับผมก็เห็นพี่ๆนักข่าวร้อง Happy Birthday ให้ <laughs> ดีใจครับแล้วก็มีแฟนๆมารอข้างหน้าด้วยแล้วก็มีคนที่ทยอยส่งของมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มีคนที่รอดูไลฟ์อยู่บ้านด้วยครับ
สามสิบเอ็ดขวบแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มเติมอายุนะครับเพิ่มเติมครับผมแล้วก็ปีนี้คิดว่าคงจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีของขวัญอะไรให้ตัวเองหรือยังคะปีนี้
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับยังไม่ได้คิดเลย
อืม
วันนี้อยากจะเต็มที่กับไลฟ์ก่อนครับผม
เออ
อยากให้แฟนๆทุกคนชอบ
มีสิ่งที่มิวอยากได้แล้วยังไม่เคยมีเลยไหมคะ
อยากได้ยังไม่เคยมีเหรอครับ
อืม
เอ หนูไม่ไม่น่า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 จะเป็นเรื่องงานนี่แหละครับ
อืม
ก็อยากแบบอยากไปเขาเรียกว่าเหมือนไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยอยากมีถ่ายหนังของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ปีนี้ก็คืออาจจะมีโอกาสเนาะ
ก็คิดว่าคิดว่าครับผม
แล้วของให้ตัวเองแฟนๆค่ะพี่มิวของขวัญก็คือจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิม
ครับ
อืม
มีอะไรบ้างไงคะ
ก็ตอนนี้ที่เห็นนะครับก็เหมือนเป็นคล้ายๆแบบแฟนๆเขาเอาเงินมามาพันเป็นรูปเค้กอะครับ
อืม
เห็นมีแบบเป็นสามสิบเอ็ดชั้นยี่สิบเอ็ดชั้นเต็มไปหมดเลยยังไม่ได้เข้าไปดูจริงๆนะครับนี่คือนั่งถ่ายทวิตดูว่ามีอะไรบ้าง
อืม
อืม
แล้วเห็นมีเพชรด้วย
เออ
อืม
ใช่เหมือนต้อง
มีทอง
มีทองด้วยทองด้วย
เป็นไง
แล้วก็เดี๋ยวกล่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอคอนเสิร์ตจบปุ๊บก็จะเข้าไปอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอนะครับ
เอาภูมิใจขนาดไหนถึงแบบเราปีที่ผ่านมาจะไม่ได้มีผลงานอะไรแบบยิ่งใหญ่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นแต่เขาก็ยังไม่ลืมเราอะไรแบบเนี้ย
โหก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยเพราะว่าก็ต้องบอกว่าห่างหายจากงานแสดงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบเป็นงานเพลงซะส่วนใหญ่
อืม
คิดว่าปีนี้เนี่ยก็จะได้เห็นงานแสดงกันจุๆแน่ๆครับ
อืมแรง support จากแฟนคลับต่างๆมัน หรือส่งผลกระทบกับตัวเรายังไงบ้าง
โหดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับผมแล้วยิ่งเหมือนทำให้เราแบบเหมือนอยากสร้างสรรค์ผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อตอบแทนสิ่งที่ทุกคนให้มาครับผม
อืม อืม
มันก็เลยแบบเหมือนทำให้เราแบบตั้งใจทำงานในทุกๆวัน
อืมเมื่อกี้เห็นบอกคุณเป้าว่าปีนี้และต่อไปอาจจะมี plan เกี่ยวกับงานในต่างประเทศ
ใช่ใช่ครับ
ยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟัง
ก็ต้องรออัปเดตนิดนึง
อ่าอ่า
<laughs> คืออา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 จจะยังเล่ามากไม่ได้แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะต้องบินไปต่างประเทศด้วยครับ
อ่า
หลักๆคือเป็นเรื่องของงานเพลงไม่ใช่งานแสดงใช่ไหมคะ
เรื่องงานแสดงด้วยครับ
อืม
ในต่างประเทศอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมกับตัวซีรีส์ของเราเองป่ะคะ
จะมี
ถ้าถ้าของเรื่องซีรีส์ของเราเนี่ยจะถ่ายในไทยเนี่ยแหละครับผม
ไม่หรอ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีมีมีบวงสรวง
อ่
อ่า
จริงจังแล้วกันบวงสรวงจริงจัง
า อ่า
อ่าอ่า
<laughs> ช่วงเดือนหน้าก็ฝากเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
อืมอืมอืม
ถ้าในต่างประเทศมิวมีนักแสดงที่อยากจะร่วมงานหรือมีนักร้องที่อยากจะร่วมงานด้วยไหมคะ
อุ้ยเยอะเลยครับ <laughs>
เอ่ออาทิเช่น
อืม
อาริเช่นเหรอครับเอมมาสโตนครับเอมมาวัตสันเลยครับผมถ้านักแสดงแบบชอบคริสเตียนเบลครับ
อื ม อืม
โอกาสล่ะคะ
ไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยครับผม
เออ
<laughs> อันนี้บอกเลยว่าไม่รู้เลยครับ
เออ
อ่า
แต่คือถ้ามีโอกาสก็รีบคว้าเลย
โอ้โหรีบแบบรีบไม่ไหวแล้วบิน <laughs> จองตั๋วบินเลย
เออ
อะไรอะไรทำให้เราชื่นชอบเขาล่ะคะ
เรื่องงานแสดงเนี่ยแหละครับผมและเรื่องทัศนคติเรื่องความตั้งใจในการแสดงของเขาจะเห็นว่าโอ้โหคือนักของไทยก็แบบสุดยอดแล้วนะของต่างประเทศก็สุดยอดเหมือนกันก็จะเห็นว่ามีมีมีหลาย
อืม
way ที่มีความแตกต่างกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าประทับใจ
เราเราต้องฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างตอนในตอนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนนี้ก็พยายามแบบศึกษาเรื่องการแสดงในหลายๆ way ครับผม
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีหลายหลักสูตรมากของไทยก็มีหลายหลักสูตรนะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยากจะอัปเดตของต่างประเทศด้วยว่าที่มาของเขาเนี่ยมาเป็นในแนวยังไงยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ช่วงปีที่ผ่านมาก็มีการเรียนกับเป็น
อืม อืม อืม
acting coach ของ แอล เอ เหมือนกันก็เป็นเป็นการซูมก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าห่างกันสิบสองชั่วโมง
ค่ะ อืม อืม
เขาเขาเช้าปุ๊บเราเย็นกลางคืนแล้วแล้วเราจะเรียนตอนกลางคืนปุ๊บเขาก็แบบเพิ่งตื่นมาอะไรครับก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันแบบเราตื่นเราเรียนตอนเก้าโมงสิบโมงเนี้ยเขาต้องตื่นมาตีห้ามาสอนเราก็น่ารักมาก
อืม อืม
อืม
เขาเขาสอนเน้นเรื่องอะไรอะคะที่ แอล เอ
ๆก็เรื่องเรื่องเรื่องภาษาเป็นส่วนใหญ่เลยครับผมเรื่องสำเนียงต่างๆแล้วก็เรื่องการแสดงว่า
อืม
way ในการแสดงมันจะมีหลายๆแบบแหละเราก็รู้สึกว่าต้องเอามา
อืม
apply ให้ได้เพราะว่าเรื่องเรื่องการแสดงเนี่ยครับผมแล้วแต่ผู้กำกับด้วยว่าวิธีการไกด์ของเขาเป็นยังไงครับเลยอาจจะต้องรู้หลายๆแบบไว้ก่อน
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะพี่มิวล่าสุดเหมือนมีเสียงกระซิบมาบอกว่ามี
มีเสียงกระซิบเหรอ
มีแบบ fashion week เขาติดต่อให้เราไปเดินแบบเหรอะคะ
ใช่ไม่ใช่ก็ไปไปไปร่วมงานเฉยๆครับผมที่ที่ที่ Paris
ออกไปร่วมงาน อืม
Fashion Week ครับใช่
หรอ
อืมมันเป็น
แต่ว่าก็ไปไปไม่ได้เพราะว่าเขาแบบเหมือนก็ให้ไปช่วงต้นมีนาครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็ติดเรื่องงานซีรีส์ของเราแหละก็เลยรู้สึกว่าไปไม่ได้
อ่า อ่า
ก็ไว้โอกาสหน้านะครับเสียดายมากเลย
เสียดายอ่ะเสียดายมาเพราะว่ามันก็ถือเป็นแบบใบเบิกทางเนอะคนจะเห็นเราที่งานนั้นด้วยอะไรแบบเนี้ย
ใช่เสียดายเสียดายจริงๆเพราะว่าก็รู้ว่า guest ที่มางานด้วยกันคือแบบสุดยอดมากเลยอยากไปเจอเขามากเลยแต่ไม่ได้ไปอ่ะ
เออ
เคลียร์คิวทันไหมคะ
ไม่ทันจริงๆ <laughs> ไม่ทันจริงๆเพราะว่าอ่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแหละก็ไปพักฟื้นมาเรื่องโควิดใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็หายไปเป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แน่ ทีนี้ก็เลยแบบต้องสะสางงานที่หายไปเยอะมากๆตอนนี้ครับผม
อ่า อ่า
เออ
การถูกเชิญมาเป็นสัญญาณนะคะแบบว่าชื่อเสียงของเราก็ถือว่าไปไกลแล้วถ้างั้น
ก็ก็ดีก็ดีใจครับผมก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ
อืม
เออ
ก็ไว้ครั้งหน้าเนาะครั้งนี้ก็ถือว่า
ใช่
เออ
อยากไปอ่ะจริงๆอยากบินไปแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำงานก่อน
อ่า
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าจะพักฟื้นยังไง
ที่โควิด
อ่า
คะตอนนี้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ยังคะกลับมา
ก็ก็เกือบเกือบแล้วครับผม
อืม
ก็ตอนตอนช่วงที่ป่วยเป็นโควิดใช่ไหมครับของผมมันจะมีอาการแค่ไอเฉยๆ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าไอมันจะไอลึกๆตรงเนี้ย
อืม
แต่พอกินยาต้านไวรัสก็หายหายคือหายไวมากครับประมาณประมาณห้าวันก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับผมแล้วก็มาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน
อืม อืม อืมอืม ค่ะ
สิ่งที่พะวงที่สุดในตอนที่อยู่โรงพยาบาลคืออะไร
พะวงมากที่สุดนะครับ
อืม
ก็ก็ห่วงเรื่องเรื่องเชื้อลงปอดเนี่ยแหละครับผม
อืม
ก็พอพอไปถึงปุ๊บเหมือนคุณหมอเขาก็ให้ทานยาต้านไวรัสก่อนแล้วก็เจาะเลือดเนี่ยไปตรวจครับผมไปตรวจเชื้อแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดด้วยก็เป็นห่วงมากว่าเอ้ยค่าปอดเราจะเป็นยังไงบ้างแต่ผลออกมาค่อนข้างโอเคครับผม
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วก็คอยอัปเดตกับคุณหมอตลอดทุกวัน
มีอาการลองโควิดบ้างไหมคะ
ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรนะครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าพอพอตอนกลับมากักตัวที่บ้านเนี่ยยังมีอาการไอไออยู่เหลือเหลืออยู่นิดหน่อยครับผมแต่ว่าสักพักหนึ่งก็หายแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
อืมอืมวันวันที่กลับบ้านก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ งงไหมคะ <laughs> แค่เดินทางกลับบ้านเท่านั้นเองติดเทรนด์แล้ว
ก็ก็ก็ดีก็ดีใจที่แฟนๆคอยอัปเดตตลอดเลยครับ
เออเออแฟนๆเขาก็ส่งกำลังใจให้เราเนาะ
ใช่น่ารักมากๆครับ
เออ
อย่างอย่างอย่างรูปรูปแบบงานวันนี้จะมีอะไรบ้างคะ
เออ กว่าจะ
<laughs>
กว่าจะถึง
เออก่อนก่อนจะถึงเรื่องงาน <laughs> ครับผม
อ่า
เออ
ก็งานนี้ก็จะเป็นรูปแบบเป็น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  live streaming ครับก็จะมีทั้ง
ค่ะ
เอ็กซ์ อาร์ ด้วย
เออ
มีทั้งเป็นเป็นจอต่างๆด้วยครับ
อืม
อืม
แล้วก็จะมี guest หลายๆท่านซึ่ง
อืม
ต้องอาจต้องอาจจะบอกว่า guest เนี่ยเนื่องด้วยคิวแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะแบบยุ่งมากๆเลยมีการอัดไปก่อนแล้วด้วยครับผม
อืม อืมกระซิบได้ไหมคะว่าสักกี่คนดี
อืม
ก็ที่ประกาศไปมีพี่สิงโตนำโชคครับผม
อืม
มีมีทอยมีเดอะทอยครับ
อืม
มีโบกี้โบกี้ไลออน
ค่ะ
มีมีส้มมาลีครับผม
อืม
มีอัตกร
อืม
แรปเปอร์นะครับ แล้วก็มีวงพิกซี่กับเพรสเซลครับ
อืมเราเลือกเองทั้งหมดเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าก็เป็นศิลปินที่เราชอบมากๆอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่เราเคยร่วมงานกับเขาเราเรารู้สึกว่าถูกใจเขามากๆ
อืม
ทุกคนแบบสุดยอดมากๆอะไรเงี้ย
เราเราฝึกเราเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะกับกับงานนี้
หุยซ้อมเยอะมากตอนตอนที่ป่วยเป็นโควิดก็แบบอ่ะอย่างน้อยเราไอเราร้องเพลงไม่ได้ก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆทุกวัน
อืม
ตอนนั้นคือพูดไม่ได้เลยครับคือถ้าพูดปุ๊บจะไอปั๊บเลยต้อง
อืม
อืม
อยู่เงียบๆไปสี่ห้าวันเลย
แต่ว่าเตรียมงานเตรียมงานมานานแล้วเหมือนกัน
อืมมัน
หุยถ้า ของงานเนี้ยเตรียมไว้ประมาณหกเดือนนั่นแหละครับเริ่มวางแผนตั้งแต่หกเดือนที่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันรายละเอียดงานมันเยอะมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าโชว์ในงานจะประมาณสาม สามถึงสี่ชั่วโมง
อืม
ก็
อืม
ก็เตรียมขนมขนมอะไรดูไปด้วยได้เลยครับผมก็เลยมันแบบเรื่องด้วยเพลงเยอะมากๆช่วงโชว์มีหลายโชว์
อืม อืม
มี วี ที อาร์ ที่ไปถ่ายแยกอีกก็ก็ฝากทุกคนคิดว่าคงจะชอบกันก็เตรียมการมานานมาก
อืม ทำไม ทำไมจัดไลฟ์ยาวขนาดนี้อะคะสามสี่ชั่วโมง
ๆก็อยากให้ทุกคนคุ้มครับผมกับกับกับ
อืม
แฟนๆเสียตังค์แล้วให้คุ้ม
เออเสียตังค์แล้วเต็มที่ต้องคุ้มเนาะ
ใช่ใช่เสียตังค์มาแล้วก็อยากให้ทุกคนคุ้มมากๆครับผมก็เต็มที่เต็มที่
อืม
อืม
อืมแฟนๆต่าง
แต่ว่าร่างกายก็คือไหวเนาะเพราะว่าพอพอมันเคยเป็นโควิดมันอาจจะแบบเหนื่อยง่ายหรืออะไรแบบ
อืม
ใช่ครับก็ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เหนื่อยเหนื่อยง่ายมั้งครับคงอาจจะเหนื่อยง่ายอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
สามสิบเอ็ดขวบแล้วอะเนาะ
สามสามสิบเอ็ดขวบแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายอยู่แล้วเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เออ
ก็ก็ก็ค่อนข้างแบบโอเคครับผมแล้วก็พอหลังจากออกมาก็ออกกำลังกายเยอะครับเช้าเย็นเลยจะได้แบบฟิต
อืม อืม
อย่างอย่างปีนี้แฟนๆก็นอกจากที่นี่เองก็มีการแบบทำซื้อตามบิลบอร์ดต่างๆรถ
ๆใช่
ตุ๊กๆรถอะไรอย่างนี้
ใช่ครับพยายามอัปเดตอยู่ว่ามีอะไรบ้างทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเลยครับ
เป็นไงบ้างคะ
อืม
ผมเพราะว่าแฟนๆจัดโปรเจกต์มาให้เยอะมากๆจริงๆก็พยายามคอยส่องๆอยู่อย่างของในไทยเนี่ยก็มีเห็นบ้างจะเห็นแบบรถตุ๊กๆอะไรเงี้ยรถเมล์อะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าไปตามเก็บด้วยเหมือนกัน
ยังไม่มีโอกาสไปตามเก็บเลยครับคิดว่าเนี่ยถ้าพอหลังจากงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถ้ามีโอกาสจะไปตามเก็บครับผม
อ่า ชื่นใจไหมคะ
โอ้ยชื่นใจสิครับน่ารักมากๆดูแต่ละอันคือแบบโอ้โหคือเห็นถึงความทุ่มเทของทุกคนเลยว่าแบบ
ค่ะ
ตั้งใจมากๆในการทำของขวัญให้ผมอะไรเงี้ย
อืมอ่ะพูดถึงแฟนๆค่ะ
อืม อ่ะขอบคุณแฟนๆสักหน่อยช่วงนี้
ทั้งที่นี่แล้วก็ต่างประเทศด้วย
ครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมทั้งไทยและก็ต่างประเทศเลยที่คอยสนับสนุนและคอยติดตามมาโดยตลอดนะครับขอบคุณสำหรับทุกโปรเจกต์เลยแล้วก็ตัวงานงานนี้เนี่ยตัว มิว Concert นะครับผมก็ตั้งใจมากๆเพื่อให้แฟนๆได้มีความสนุก
อืม
แล้วก็มาเขาเรียกว่ามา happy กันในวันเกิดของผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
โอเคค่ะ
โอเค
อินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ภาพนิ่งค่ะ insert ก่อนไหมคะ
insert ก่อนแล้วกันค่ะ
insert ก่อน
เย้
อืม
ขอภาพนิ่งตรงกลางนะคะ
ได้ครับ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองขอ mini heart น่ารักน่ารักค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่นะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
เย้
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
มิวครับมิวครับ
ขอ insert กล้องนี้หน่อยค่ะกล้องกลางกล้อง
เออเดี๋ยวนอกรอบ
กล้องนี้นะ
ครับผม
ขอเป็นภาพด้วยได้ไหมวิดีโอจ้า
<laughs>
ค่ะแล้วก็ขอภาพนี้กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามภาพนะหนึ่งสอง
ข้างหลังตรงกลาง
โอเค
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ๋อนี่ครับ
มิวกล้องนี้หน่อยค่ะมิว
พี่มิวกล้องไฟหน่อยครับ
มิวกล้องนี้หน่อย
โอ้โหโอ้โห
ไฟหน่อยครับ
โอ้โห
ดีนะครับพี่
นะครับ
สตาร์ทนิดนึง โอเคครับเรียบร้อย
เลนวายแป๊บหนึ่งห้าสี่สาม โอเคขอบคุณครับ
พี่มิว
ครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ใครยังไม่ได้ยกมือนะคะอย่าได้ไปเดินชมของขวัญกันนะคะ
ไป
ถ่ายเสร็จแล้วขออนุญาตพาเดินชมของขวัญ
แล้วก็กล้องนี้นะคะ มิวค่ะมิวค่ะ มิวค่ะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปชมของขวัญนะคะพี่เดี๋ยวน้องต้องเตรียมตัววันเกิดไม่ทัน
ขอบคุณนะครับผม
โอเคเชิญเชิญไปต่อที่ห้องของขวัญเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ห้องของขวัญ